สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวผู้ใดว่าท่านมีรถเกี่ยวข้าวครับ
เช็คพร้อมใส่พร้อมลงหน้าโซ่ไม้สองข้าง
รถเช็คพร้อมใส่พร้อมลงหน้า
เติมน้ำมันอย่างเดียว
โซ่ไม้สองข้างนี่อันนี้รถเช็คเรียบร้อยนะครับพร้อมลงเอาไปเติมมันเกี่ยวข้าวได้เลย ไทยเจริญครับ รถไทยเจริญ สภาพก็ตามนี่ปากข้อเลด เห็นไหม
เกี่ยวกัน
เกี่ยวดัน ข้อเลดบ่นะ
แม่น
ข้อเลดปากเลด
เลดผสมเหล็ก
เลดผสมเหล็ก เดี๋ยวพาเบิ่งช่วงล่างครับ
ล่าง12 FT
เขาถอนมาแวดไปเลยตี
ถอดแล้ว ถอดแล้วที่นี่เอาไว้ถอดไว้บ่ได้กับคนรับเลื่อนเขารับ
รู้เลยจักลูกว่ะดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ลูกเหลือ11ลูก มาเบิ่งปั๊มครับมาเบิ่งปั๊ม
2 FT ล้อน้ำ20
ปั๊ม
ปั๊มเบอร์ 23
เท่าไหร่ ฮะ
เบอร์23
ปั๊มเบอร์23ของยี่ห้อหยัง
ไม่กิน
ตามนี้เลยครับตามนี้เลยปั๊มแห้งๆ เครื่องอีหยังนี่เครื่อง
JO Turbo JO 8C
JO 8C 210บ่
แม่น
แม่นบ่
2ไอ้ร่วมเทอร์โบมัน26
อ๋อ260
เทอร์โบแท้ตัวนี้เครื่องตัวนี้ติดเทอร์โบมาแต่นอก
อ๋อเครื่องเป็นเครื่องเทอร์โบมาจากนอก
เทอร์โบแท้เลย
เทอร์โบแท้บ่แม่นเทอร์โบมาติดในไทย
ไม่ใช่ เป็นเครื่องเทอร์โบ
JO 8เป็น260ครับ เป็นเครื่องนอกเทอร์โบติดมาจากนอกครับ ไทยเจริญ ตัวเดินเท่าไหร่
ตัวเดิน12 FT
12 HT ตัวเดินนี่ครับเบิ่งเอาเลย
มอเตอร์อันนี้มอเตอร์
12 HT มอเตอร์หยัง
อันนี้มอเตอร์ยังไง
นี่แหละครับตามนี้เลยผู้ใดเซียนรถเกี่ยวเบิ่งเอาเลยช่วงล่าง ยังใสกิ๊กอยู่ ช่วงล่างนี่ เครื่องเบิ่งเครื่องแห้งบ่เยิ่ม
ลองเกี่ยวหมู่บ้านนี่หน่อยนึง
เมื่อวานไปล่องเกี่ยวมาแล้วคือเช็คพร้อมลงหน้าครับนี่เช็คพร้อมลงหน้าเลยเด้อนี่ บ่แม่นว่ารถต้องเอาไปเช็คอีกเด้ครับนี่รถเช็คมาแล้ว
ลูกปืนใหม่ทุกจุด
เปลี่ยนลูกปืนใหม่ทุกจุดพร้อมลงเกี่ยวได้เลย ไทยเจริญเปิดราคาเท่าไหร่เสีย
ราคา85ก็ต่อรองครับ
เปิดราคาไว้ 85,000 ต่อรองครับ
อุ้ม 2.5
อุ้ม 2.5 ตัน กำลังดีๆเลยไทยเจริญ
ปากกว้าง 3 เมตร
ปากกว้าง 3 เมตรนี่ขี้ตม <laughs> ย่างไปมาเลย ผู้ใดหารถเกี่ยวเข่าอยู่ครับด่วนๆเลย
มันเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับ
เติมน้ำมันเกี่ยวอย่างเดียวเพราะว่ารถเพิ่นเช็คพร้อมลงหน้าแล้วจริงๆเพิ่นก็ ขายได้ก็ขายขายบ่ได้เพิ่นก็ลงเกี่ยวเข่าครับเพราะว่าเพิ่นเช็คพร้อมเกี่ยวแล้วนี่
ไปเกี่ยวของเจ้าของเลยละ
เช็คพร้อมเกี่ยวแล้วเพราะว่า ขายได้ขายขายบ่ได้เพิ่นก็สิเกี่ยวเขาเพราะว่ารถเพิ่นเช็คแล้วเพิ่นก็เสียดายอยู่ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรอีก เช็คเรียบร้อย พร้อมดัน ช่วงล่างยังแจ่มๆเลยครับนี่ โซ่ไม้สองข้างเลยตัวนี้
ไม่สองขางเลย
นี่ โซ่ไม้สองข้างครับ ราคา850,000ครับ850,000นี่ต่อรองได้อีกครับ ตั้งไว้850,000ช่วงล่างนี่ยังแจ่มๆเลยครับนี่เบิ่ง ตามนี่เลย ลูกปืนไม่ถูกจุดเช็คมาเหมือนแล้วครับ บ่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนลูกปืนหนางาน ตัวเดิน รถลือสองตัว มีโซ่ไม้สองเส้น เช็คพร้อมใส่เลยครับบ่ต้องไปย่าน เอาไปนี่คือบ่ต้องไปเช็คอีกครับนี่ แต่ลม ไทยเจริญ ช่วงล่างสดดีเนาะ เบิ่งปากคอปาก3 เมตร ถูกต้องปะ
3 เมตร
ปาก3 เมตรครับ850,000ต่อรองได้ครับ ขายได้ขายขายบ่ได้เกี่ยวเขาครับ
บ่มีแตกบ่มีเหล้าครับ
บ่มีแตกมีร้าว สภาพ พร้อมใส่งานเลย เติมน้ำมันใส่งานอย่างเดียวบ่ต้องไปเช็คอีก เพราะว่ารถเช็คออกมาแล้วครับ เช็คพร้อมใส่แล้ว แม่โถ ซื้อรถมันต้องซื้อแบบนี้เนาะ
โอ้ยพร้อมเอาพร้อมใส่เลยเหรอ
มันสิลงหน้างานเลยไหม
แม่น ซื้อ500,000ไปซ่อมอีก300,000น่ะ
<laughs> อันนี้บ่ต้องซ่อมครับ
เอออันนี้บ่ต้องซ่อม
เช็คเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่เลยไทยเจริญครับ2,000เท่าใดกว่า
นี่2,000
2017บ่ ไทยเจริญ สติกเกอร์มันบอกว่า2017ละ เอกสารซื้อขาย <laughs> รถเกี่ยวมีสำนันตัวแม่นบ่ รถเกี่ยวบ่มีเหลี่ยมครับ นี่ครับ ไทยเจริญ เช็คเรียบร้อยพร้อมใส่ บ่ต้องไป เฮ็ดอีกครับ คือรถตัวนี้เช็คมาเรียบร้อยแล้วครับ ขายได้ขายขายไม่ได้เกี่ยวข้าวครับ เพราะว่าเช็คมาแล้ว โอ้ตกกวักเฟี้ยงมันขึ้นแน่นอนแต่ว่า ไทยเจริญ 2018 โอ้ 2018 สติกเกอร์เขาบอก 2018 ครับ ผู้ใดสนใจครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้หารถเกี่ยวเถอะครับ ราคามันอาจสิสูงแน่แต่ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกครับบ่ต้องไปเช็คอีกครับเพราะว่ารถเช็คพร้อมใช้แล้วครับนี่ เพราะว่าเตรียมลงหน้าหน้าแล้ว เช็คเตรียมลงหน้าหน้าเลยเด้ครับนี่ รถคันนี้ บ่ได้ ว่าให้เอาไปเช็คอีกครับเพราะว่ารถเพิ่นเช็คมาเรียบร้อย เขาอู้เช็คเลยครับนี่ อันไหนบ่ดีเพิ่นเปลี่ยนออกหมดแล้ว พร้อมใส่เลย ช่วงล่างไหม ยังใสๆอยู่เลยครับนี่ เบื้องอ่างนะมันเครื่องแห้งๆเลยครับ เบื้องโตเดิน เบื้องเอาเลยครับสภาพตัวเดินนี่แหละ สภาพตามนี้เลย ผู้ใดเซียนรถเกี่ยวกะ แคปหน้าจอไปเบิ้งครับ ไปปีหน้าเบิ้งว่ามันเป็นจังไหน นี่ช่วงล่าง แห้งๆเลย ตัวเดินกับประมาณนี้ แห้งบ่แห้งบ่ฮู้ ตัวเดินจักแรงก่อน12 HT ตัวเดิน 12 HT น็อต อ๋อนี่น็อตตัวเดินครับ นี่น็อตตัวเดิน ตัวเดินใหญ่ น็อตฝาปิดมัน4โตนบ่ อ๋อ โซ่ไม้2เส้นครับ ไม่ต้องไปยันโซ่ขาดกลางหน้า <laughs> โซ่ไม้2เส้นเลยโอ้ยเนาะ เสียงหุยๆไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองรถเกี่ยวรถ6ล้อ10ล้อรถแบคโคครับ ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวสิมีรถมาลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ